สำหรับคนที่ส่งข้อความมานะคะ ว่าอยากจะลด สิบห้า กิโล หรือรวมไปถึงคนที่อยากจะลดน้ำหนัก เรายินดีให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็ช่วยวางโปรแกรมให้ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยอยากให้ทักมาคุยรายละเอียดกัน เพราะว่าอยากจะคุยเป้าหมายของคุณว่าคุณอยากจะลดกิโลภายในกี่เดือนนะคะ แล้วก็อยากจะดูไลฟ์สไตล์พฤติกรรมในปัจจุบันด้วยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ การกินอาหาร ทานกี่มื้อนะคะ แล้วก็ติดของหวานไหม มีการกินจุกจิกไหม การนอนเป็นยังไงนะคะ มีโรคประจำตัวไหม การออกกำลังกายนะคะ แล้วก็เคยเข้าโปรแกรมลดน้ำหนักหรือเปล่า เพราะบางคนก็ถ้าก่อนหน้านี้เคยทำแล้วไม่ถูกวิธีค่ะ มันก็จะมีเรื่องของโยโย่ใช่ไหมคะ แล้วก็อันนั้นมันก็จะต้องมีกระบวนการที่มากกว่า แล้วก็อยากจะดูผลเลือดด้วยค่ะ เพราะว่าตัวสิ่งที่สำคัญก็คือฮอร์โมน ฮอร์โมนก็คือฮอร์โมนอินซูลินเนี่ย เราก็จะดูว่ามีภาวะแบบดื้ออินซูลิน ค่าน้ำตาลในเลือดสูงหรือเปล่านะคะ รวมๆแล้วมันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะคะ จะได้ช่วยวางโปรแกรมได้ได้เหมาะสมที่สุดนะคะ ทำไมถึงต้องวิเคราะห์แบบนี้ เพราะจริงๆต้องบอกอย่างนี้ว่าความอย่างนี้ว่าความอ้วนนะคะ จริงๆมันเป็นเหมือนเหมือนยอดภูเขาน้ำแข็งอะค่ะ ที่อยู่ข้างบนนะคะ แต่ภายใต้ภูเขาน้ำแข็งอะค่ะ มันมีสาเหตุที่ทำให้เกิดที่ที่ทำให้อ้วนนะคะ ซึ่งก็คือเช่นฮอร์โมนเนี่ยตัวหลักเลย ระบบการเผาผลาญจำนวนพลังงานที่ได้รับแล้วเข้ากับออกอะค่ะ calorie in out เนาะ การออกกำลังกายนะคะ แล้วก็การนอนรวมไปถึงไมโครไบโอมก็คือเรื่องของสมดุลลำไส้ก็มีผลเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยค่ะเราต้องเราต้องวิเคราะห์ เพราะว่าแน่นอนถ้าอยากจะเข้าโปรแกรม ก็อยากที่จะลดน้ำหนักเป็นครั้งสุดท้ายไหมคะ อยากจะลดครั้งนี้แล้วไม่โยโย่ใช่ไหมคะ เราก็ต้องปลอดภัยนะ ปลอดภัยได้ผลไม่โยโย่นะคะ ดังนั้นทักมาคุยกันค่ะ ยินดีแนะนำนะ